มาซิมบักแอปเปิลกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สดๆ จากต้น ทางเมือพอดีนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะ โอ้ย พาเข้าป่าพาดง มีแต่แนวหัวให้กันหัวเนาะค่ะเพื่อนๆจ้า ทางเข้ามาก็ดีดีค่ะ เพราะว่าเป็นรถ ทางรถเพิ่นเที่ยวเนาะค่ะ ทางรถแทรกเตอร์จังซี้นะคะเพื่อนๆค่ะ พ้อแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่ามันหน่วยน้อยเนาะ ฝั่งนี้มันหน่วยน้อยค่ะ บีสิพาไปเอาหน่วยใหญ่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ป๊าด ออกหลายคักหลายแน่ค่ะ เบิ่งติล่ะ เบิ่ง ฟรีเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ อยู่ในป่าเก็บเอาโลดมีปัญญา หลายคักหลายแน่เพีย เพีย เพีย โอ้ย ตายตาย โอ้ย มาฮอดบ่งหน่วยใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เพีย เห็นบ่ เก็บ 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 ป๊าด หลายคักหลายแน่ติล่ะ หน่วยใหญ่ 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 เฮ้ย ใหญ่หนึ่งเด้อค่ะ แต่ว่า เฮาไปเบิ่งทางหน้าก่อนเนาะ อ้าย เห็นบ่ หน่วยใหญ่นี่ นี่ โอ้ย สีอ่อนเนาะ นี่ เฮีย เห็นไหมนี่ ฝรั่งเป็นคนถืออันกะละมังให้นะคะเพื่อนๆค่ะ ต้องเบิ่งจับดีเด้อค่ะ ถ้ามันหน่วยเละหลายก็อย่าเอาเด้อค่ะเพื่อนๆ ย่านมีหนอนทางในเนาะ เพื่อนๆ เพิ่นบอกมานะคะเพื่อนๆค่ะ ไปเก็บให้ระมัดระวังเนาะ เดี๋ยวมันสิเป็นวิตามินหรือว่าโปรตีนที่ดีเนาะค่ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะ ถ้าหน่วยสุกหลายหน่วยสุกซ้ำจังซี้ก็อย่าเอาเนาะค่ะ เพราะว่าแมงวันเพิ่นมาจับนำเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมากินน้ำหวานของมันเนาะค่ะเพื่อนๆ โตใดแมงวันจับก็สิเป็นหนอนจังซี้นะแม่ค่ะ นั่นแหละ ถ้าหน่วยใดบ่สุก สุกบ่คักจังซี้ค่ะ เพิ่นก็สิบ่จับดอก เพิ่นสิจับเฉพาะหน่วยใดที่มันสุกคักๆจังซี้นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ นี่ ค่อยๆเก็บเอาค่ะเพื่อนๆ แสดงว่ามีคนมาเก็บหลายอยู่เด้นี่เนาะ เพราะว่ามันอันหน่วยใหญ่มันหมดแล้วแม่ค่ะ บีมาอีกป่าหนึ่งเนาะ ป่านี่กะมาย่างกับหมาดุๆอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ แต่ว่าคือว่านั่นแหละค่ะ มันเป็นผลไม้ริมทางเนาะ ไผอยากเก็บก็ได้จังซี้นะแหม มันบ่มีไผหวงเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ แต่ว่าบีแนะนำระมัดระวังเด้อค่ะ เก็บกะอย่ามันมีหนอนจังซี้นะแหม แมงวันจับนำจังซี้นะคะ หน่วยใดซ้ำหน่วยใดเละจนเกินไปก็บ่ต้องเอาเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่มันสิมีหนอนทางในเนาะ พี้ โอ้ย หลายคักค่ะ ได้ยินบ่แมงวันหึงไปโลด คือเก่าละค่ะ หนามบักตุ้มแย่หลาย ต้องระมัดระวังเด้ หน่วยงามๆ นี่ อุ้ย ต้องเข้ามาแน่ๆ นะคะ มันถึงสิหน่วยใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นี่ โอ้ย แมงวันก็หลาย หน่วยใดจับเบิ่งแล้วมันเละจนเกินไป เฮาอย่าเอาเนาะค่ะ นี่ ผลไม้ป่าริมทางค่ะ เพีย บ่มีไผเก็บ บ่มีไผห้าม บ่มีไผว่านะคะ ขึ้นเองค่ะ ป๊าด อันนี้คักคักคัก เอ๊ะ ยี่หัก โทษที โทษอภัยเด้อค่ะเพื่อนๆ หนามมันเนาะ ระวังหนามเด้อค่ะ หนามเนี่ยนี่ โอ้ย เห็นหน่อยๆ แบบนี้ ปักนี่ปวดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็นบ่เซา อีหลี ต้องระมัดระวังเด้อค่ะ เก็บเอาโลด บ่มีไผว่าไผห้ามดอกค่ะ แล้วแต่ความสามารถดอกค่ะ <laughs> โอ้ย สิอ่อนคัก มื้อหน้าสิชวนแม่ย่ามาเด้อค่ะบัดนี้ แม่ย่าลาวว่าลาวอยากได้ไปเฮ็ดแยมเนาะค่ะ ลาวมักกินแยมแม่ย่านั่นแหม นี่ เพีย เอ้ย ป้า เป็นดงอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ เห็นบ่ ม่วนคักค่ะ มาเด้อค่ะ ได้ยินเสียงคนแล้วสงสัยเขาก็สิมาเก็บคือกันนะคะ ได้ยินเสียงคนมา <laughs> โอ้ หลายคักค่ะ เพีย เพิ่นก็มาเก็บคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี่บีว่าได้ยินเสียงเนาะ นั่นแหละ บางคนเพิ่นก็พาหมามาย่าง เพิ่นก็มาเก็บนำเนาะค่ะ เพราะว่ามันเป็นผลไม้ป่าอย่างที่บอกเนาะค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็มาเก็บไปเฮ็ดแยมจั่งซี้นะคะเพื่อนๆค่ะ บ่มีไผว่าให้กันดอกค่ะ ส่วนมากอยู่นี่เพิ่นก็สิเก็บแต่พอกิน เพิ่นก็บ่เอาไปหลายเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นมักเอาไปเฮ็ดแยมอะค่ะ เพิ่นนิสัยดีดี เจ้าเก็บหมดแล้วบ่ เพิ่นว่า บ่ว่า <laughs> ยังเหลือหลายอยู่ ลาวก็หัวนะคะ สงสัยมากับผัวเมียนะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงกับผู้ชายปั่นจักรยานมานะคะ เพิ่นก็สิอยู่แถวนี้แหละ คันซั้นเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่ามีหมากอันนี้แถวนี้เนาะค่ะเพื่อน คนแถวนี้เท่านั้นล่ะสิฮู้ป่านี่จั่งซี้นะคะ เนี่ย ฝรั่งก็ยืนค้ำแอวเป็นเลข 4 แล้วค่ะ <laughs> ลาวอยากเมือแล้ว ปกติใกล้ๆบ้านแบบนี้บีมาผู้เดียวเด้อค่ะ แต่ว่าบางนี่บ่กล้ามา มันเป็นแบบเข้ามาลึกหน่อยนึงนะคะเพื่อน บ่มีบ้านคนบ่มีหยังเลยจั่งซี้แหม ถ้าเกิดอันตรายกับเฮาก็บ่มีไผซอยจั่งซี้นะแหมค่ะ นั่นแหละ Komm hier bitte. นี่อันนี้ว่าสิเอาซอยใหญ่ เอ๊ะ เสียไปไว้กินยามหนาวนำค่ะเพื่อนๆค่ะ เห็นเพื่อนเพิ่นแนะนำมาว่าไปเก็บมาแล้วก็มาใส่ช่องฟรีซไว้ พอเวลาเฮาอยากปั่นเฮาก็เอาไปปั่นกินแบบน้ำผลไม้จั่งซี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ยืนกินซื่อๆก็จนอิ่มพู้นแหละค่ะ ปากแหล่ปากดำเมือพู้นแหละ <laughs> ได้ยินเสียงเพิ่นบ่คะเพื่อนๆค่ะ นี่ โอ้ย หลายคักหลายแน่ สองข้างทางเลยค่ะ นี่ นี่ เตรียมวิดีโอ มือบ่ถึงค่ะเพื่อนๆ ให้ฝรั่งเก็บ ทางในหน่วยใหญ่ใหญ่ เบิ่งบีสิแหย่ทางในให้เบิ่งเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ อุ้ย Pass auf. แหนมหนามปักเพิ่นค่ะ นี่ โอ้ย บอกแล้วว่าให้ระวัง ระวัง นี่ Wenn so weich, nimmst du nicht, ne?
Ja, Boss.
Ah, ich bin kein Boss. พี้ทางในค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวบีจะเอาให้เบิ่งทางใน ทางใน โอ้ หนามปักเพิ่นค่ะเพื่อนๆค่ะ บอกแล้วต้องระวัง มันสิปวดเด้อ เห็นมันน้อยๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ เห็นมันหนามน้อยๆจังซี่ คือหมากเล็บแมวบ้านเฮานั่นแหละหนามมันน่ะ แต่ว่ามันปวดนุบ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 ดีคือหยังนี่ เคยแล้วค่ะ เคยแล้วเด้อ อย่าให้มันปักเด้อค่ะเพื่อนๆ ไปเก็บแหม อันนี้ค่ะ อันตราย เล็กแต่จิ๋วเด้อเนี่ย หมากตุ้มแย อันตรายคือหยังนี่ คันได้ตอด คันได้จับเฮาแล้วก็อยู่เบิดมื้อละค่ะ ปวดอยู่ตุบตุบ บ่ปวดดอกค่ะ มันสิคันยิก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  ซอยกันมันได้หลายๆจังเมือ มันหลายอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นป่าอยู่เห็นไหม เบิ่งติล่ะ มันเป็นป่าอยู่อีหลีเด้ ได้หลายแล้วค่ะ <laughs> นี่ ค่าเดียวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ สิเมือแล้วล่ะ 2 Minuten bitte. นี่ มื้อใหม่ยังสิชวนแม่ย่ามาบอกว่า เจ้าต้องฟ้าวมาเก็บเด้อ บ่ซั้นมันสิโลนถิ่ม เราอยากเอาไปเฮ็ดแยมค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเฮาเอาไปเฮ็ดแยมนี่ เฮาต้องเก็บได้ตามสัดส่วนของน้ำตาลเนาะค่ะ อย่างน้อยก็ต้องได้สักประมาณโลหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นแหละ เมือแล้วค่ะบัดนี้ นี่ เอาหน่อยเดียวเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มื้อใหม่จังมาใหม่เนาะ เอาไปกินซะก่อน ให้มันเบิดซะก่อนแม่ นี่ จักรยานเพิ่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เพิ่นก็ไปเก็บคือกันนะ นั่นน่ะ เพิ่นก็กำลังเก็บ เพิ่นก็กำลังเก็บคือกัน เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ พอแล้วค่ะ เมือแล้วเนาะ หัวหยุ่งหัวหยองเบิดค่ะ เลิกค่ะ <laughs> เลิกจากทำงานมากะ มาหาอันเข้าป่าผ่าดงเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ตายตาย หาแนวกินโลดนะ เดี๋ยวนี้เข้าป่าโลด <laughs> ช่วงหน้าฮ้อนนี้ มาแล้วก็สิพ้อแบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ ฮู้แล้วนะ ตอนแรกบีก็พาหมามาย่างนี่แหละค่ะ แล้วก็เห็นเนาะ เห็นแหละค่ะ เออ จำไว้ว่าวางนี่มันมีจังซี่นะคะเพื่อนๆค่ะ พอมันเป็นหมากแล้ว พอมันสุกแล้วเฮาก็มาเก็บ แต่ปีที่แล้วมันบ่ตึงปานนี้เนาะค่ะเพื่อนๆ มันบ่หน่วยใหญ่ปานนี้ มันบ่ตึงล่ะ มันฝนหน่อยปีที่แล้วเนาะค่ะ มันแล้งปีที่แล้ว ปีนี้ฝนตกดุแล้ว บัดนี้หน่วยมันก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆค่ะ หน่วยมันก็ใหญ่แล้วมันก็สุกแล้วมันก็แซ่บมันสินำ
You have pen.
เฮามาลองซิมเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวให้ฝรั่งจับไป หวาน กินจนแข้วดำ ป๊าด บักแอปเปิลดกคักดกแน่ค่ะ ดกคักดกแน่ พวงหนึ่งนี่หว่าง 5 โลนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาซิมบักแอปเปิลกันนะคะเพื่อนๆค่ะ สดๆจากต้น ทางเมือพอดีนะ คิดว่ามันสิส้มอะค่ะเพื่อนๆ บ่ส้มเด้ มันบ่ส้มเลย อ่ะ แซ่บ <laughs> คิดว่ามันสิส้ม มันบ่ส้มนะคะเพื่อนๆค่ะ ของป่ามันแซ่บนั่นเอง ลักกินมันแซ่บคือหยังเนี่ย <laughs> บ่ส้มอีหลี ดีบ่ดี รสชาติส่ำบักแอปเปิลเขียวในซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เมือ เมือ บ๊ายบาย ก่อนอื่นบีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมวิดีโอเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปวิดีโอนี้บีกะสิเมือแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าเด้อค่ะ ถ้าไผมักกะคอมเมนต์มานะคะเพื่อนๆ บอกว่าพาไปเก็บหมากแบล็คเบอร์รี่อีกแน่ หมากเล็บแมวอีกแน่ เดี๋ยวบีสิพามาที่เดิมเลยค่ะ พาบุกเข้าไปทางในอีกนะคะเพื่อนๆ ทางในที่สองผัวเมียเพิ่นเก็บบางอย่างเนี่ยนะคะ เดินเข้าไปทางนั้นเป็นแถวยาวไปเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นถนนสองฝั่งแบบนี้แล้วก็เป็นแถวยาวเข้าไปเลยค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนป่าบักแบล็คเบอร์รี่ก็ว่าได้ค่ะเพื่อนๆค่ะ เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าบีสิพามาอีกนะคะ อาจสิเป็นเสาร์อาทิตย์กับแม่ย่านะคะ เพราะว่านี่ก็เลิกจากงานให้แฟนแวะพามาแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆค่ะ เนาะ อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ หรือว่าอยู่เมืองไทยเมืองลาวทั่วโลกได้เห็นนะคะเพื่อนๆค่ะ หมากแบล็คเบอร์รี่หรือว่าหมากเล็บแมวฝรั่งก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวบีสิกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย